สวัสดีค่ะ รองเท้าผู้หญิงดูบ้างนะคะ ใช้กระดาษ2แผ่น ตัดเป็นจัตุรัสนะคะ อันนี้เราเก็บแดงไว้เพื่ออยากให้มีติ่งแดงสวยๆนะคะ ต้องจำให้ได้นะคะว่าติ่งแดงเราทำซีกไหน พับทะแยงมุมค่ะ เนี่ยมุมนี้นะคะ ใช้มุมแดงด้านซ้าย ใช้ด้านหน้าแล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยม เก็บริมสามเหลี่ยมลงมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สองข้าง พับลงมาให้ชนกัน เสร็จแล้วกลับหลังนะคะ เก็บแหลมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พับเข้าไปอีกครึ่งอีก เก็บมุมแหลมเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งอีกนะคะ สองฝั่ง จริงๆการมีสีแดงก็ช่วยให้เรามองเห็นงานง่ายนะคะ แล้วก็แบะออกให้มันเป็นเหมือนสองฝั่งเอาไปพับไปข้างหลังข้างข้างหน้าข้างหนึ่งนะคะ เพราะกระดาษตอนนี้เป็นกระดาษสองชั้นซ้อนกันอยู่นะคะ ก็จะแบบแบะออกมาได้ แล้วก็เปิดเก็บแหลมด้านหน้าขึ้นมา เข้าไปข้างใน เพื่อล็อกกลีบจีบด้านหน้าไว้เป็นตัวล็อกไว้ แล้วก็เอาสามเหลี่ยมข้างหลังนะไขว้กัน พับไขว้กันเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีเนื่องจากกระดาษสองชั้นเราแหวกตรงกลางเลย แล้วเก็บปลายเข้าไป เป็นการล็อกปลายของเขาอยู่ไว้ด้วย งานโอริกามิส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กาวนะคะ ถ้ามันยังเป็นในชิ้นเดียวกัน นอกจากบางที2ชิ้นต่อกัน เราอาจจะใช้กาวใช้สกอตเทปช่วย อันนี้ถ้าเราใส่ซ้อนเข้าไปเนี่ย นี่นะคะ เราก็จะได้มุมนี้สองข้าง ให้มันติ่งแดงเข้าหากันนะคะ อันนี้คือต้นแบบ เมื่อกี้เราทำมุมซ้าย นี่เราทำมุมขวา ทีนี้เรามาทำส่วนที่2นะคะ พับสามเหลี่ยม พับสามเหลี่ยม เสร็จแล้วเรามาเก็บด้านข้างอย่างละครึ่งเข้ามา อีกสามเหลี่ยมหนึ่งแล้ว ก็พับสามเหลี่ยมลงไป จริงๆอธิบายยากต้องดูภาพนะคะ อาจจะยากนิดนึง แล้วเราก็เก็บข้างขึ้นมาเกยให้เกยเส้นกลางนะคะ ให้เลยเส้นกลางไปนิดนึง เพราะว่าเราจะกะขนาดให้มันพอดี อันนี้มันเป็นตัวรองเท้า ให้มันคาดาด ให้มันเข้ากับปลายหัวรองเท้าได้ แล้วก็แบะออกมา อันนี้มันก็จะเพเยอนะคะ จะติดกาวก็ได้หรือสกอตเทปก็จะสะดวกกว่านะคะ อันนี้เราติดสกอตเทป ช่วยนิดหนึ่ง อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เราก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้ เจ็บกาวหรือจะใช้สกอตเทปก็ได้ อาจจะติดยากนิดหนึ่ง ถ้าแต้มกาวก็สะดวกดีนะคะ แต่ว่ามันจะขยับไม่ได้แล้ว อันนี้จะเป็นรองเท้าแบนๆ อันนี้จะเป็นทรงแบนนะคะ แล้วก็แปะเข้าไปเป็นแฟลตชู บานๆ หัวจะน่ารักนะคะ แล้วก็มีโบแดงข้างๆนิดนึง วิธีพับกระดาษ วิธีวางกระดาษนะคะ ถ้าพับมุมทะแยงซ้ายก็จะได้แบบด้านซ้าย ถ้าพับมุมทะแยงขวาจะได้แบบด้านขวานะคะ และเราจะทำคู่ต่อไป นะคะ ทำสามเหลี่ยมนะคะ ด้านนี้ เราจะใช้หัวทองทั้งหมด เพราะฉะนั้น เราจะเอาตรงทอง ไว้ด้านบนอย่างนี้นะคะ แล้วเก็บ พับเอาแดงไว้ด้านใน เอาทองไว้ข้างนอกอย่างนี้นะคะ เก็บแดงไว้ด้านใน นี่นะคะ เอาแดงไว้ด้านใน เสร็จแล้วแล้วก็พับ เก็บสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามที่เป็นแดงนะคะ แล้วก็พับครึ่งเข้ามาอีก เก็บริมเข้าไปอีก แล้วก็แบะออกมา ทีนี้เราจะไม่มีสีแดงแล้ว เราจะได้แบบหัวทองล้วนๆ ไม่มีโบแดงให้เห็นอีกแล้ว นี่ค่ะ เก็บอันนี้ตรงหัว เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งที่โผล่มานี้ไปด้านหลัง นี่ค่ะ พับเปิดด้านหลังมา แล้วก็เอาอันนี้เข้าไปเป็นการล็อก สองอันนี้เมื่อกี้นี้ แล้วอันที่นี้เราก็จับไขว้กัน นี่เป็นตรงนี้ค่ะ แล้วข้างหลังนี้เราก็จับไขว้กัน จำได้ไหมคะ เมื่อกี้เราก็จับไขว้กันอย่างนี้แหละ แล้วก็พับ สอดเข้าไปใน ของอีกอันหนึ่ง สอดเข้าไปตรงกลาง เพื่อให้เขาล็อกตัวเขาอยู่ นี่ค่ะ ล็อกตัวอยู่ ก่อนจะทำก็ตัดกระดาษจัตุรัสไว้ ข้างละ2แผ่น เพราะฉะนั้นคู่หนึ่ง4แผ่น อันนี้จะพิเศษนิดนึงค่ะ เมื่อกี้เราทำแฟลตชูแบนๆ แต่อันนี้เราจะทำแบบมีส้นนะคะ เริ่มเหมือนเดิมเลย พับสามเหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็เก็บข้างหนึ่งก่อน ทำเป็นเส้นทะแยง2อันเลยนะคะ จะได้มีแนว เก็บลงมา อันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นด้านหลังนี่ก็ไม่ซีเรียสมาก เสร็จแล้วเปิดขึ้นมานะคะ เก็บริมด้านในเข้ามา1แผ่น และอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน พับคืนกลับมา พับให้เกินเส้นกลางนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะใหญ่ใส่กับหัวรองเท้าไม่ได้ นี่คือตัวรองเท้า อันนี้เราต้องพับให้มันพอดีขนาดพอดีกับที่จะใส่กับหัวรองเท้านะคะ แต่อันเนี้ยเราจะทำส้นนะคะ มาดูวิธีทำส้นกันค่ะ เปิดไปด้านหลังเมื่อกี้ที่เราพับครึ่งแล้วมันมีกลีบนี่นะคะ พอเปิดขึ้นไปเนี่ย เราจะมีกลีบด้านข้างเนี่ยให้พับเก็บเข้ามานะคะ แล้วดันข้างๆที่มีรอยพับเมื่อกี้ ให้ดันเข้ามาให้ชนกัน แล้วดันตรงปลายให้กระดกออกไป นี่นะคะ ค่อยๆไล่ไปให้เขาตั้ง ปลายเขาจะตั้งขึ้นมาได้ค่ะ อันนี้เราตะกอตเทปช่วยนิดนึงนะคะ อันนี้ดึงด้านหลังด้านล่างรองเท้า เสร็จแล้วเราค่อยๆบีบนะคะ บีบนิดนึง บีบ พอบีบเขาก็จะมีตัวล็อกให้อยู่ กด แล้วก็เปิดด้านนี้ เสียบเข้าไป เดี๋ยวเราใช้ตะกอตเทปช่วยนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็จะได้รองเท้าคัชชูแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ